สวัสดีค่ะ วันนี้มณีกานต์ทำกับข้าวทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ มณีกานต์ก็จะพาไปดู ฟาร์มหอยของมณีกานต์เนาะตื่นเช้ามา ก็ไปหักเอา ต้น ยอดอะไรนะผงชูรสเนาะ ที่เขาเรียกต้นชายายอดชายานั่นแหละ ก็เอามาให้เขา แล้วมณีกานต์ก็ จะพาพี่น้องไปดูเนาะ ว่า มณีกานต์ได้ทำอะไรมั่งไปค่ะ ค่ะตื่นเช้ามาทำกับข้าวทำอะไรเสร็จก็เข้ามาใน ฟาร์มหอย คือมณีกานต์ซื้อกะละมังมาใหม่อีกเนาะ ซื้อมาใส่อีก เพราะว่ากะละมังตัวนี้ ก็จะอนุบาลตัวเล็กๆนี่ค่ะ ตัวเล็กๆเขาจะอยู่ใน รากจอกดอกกุหลาบ นี่ค่ะ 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 จะเป็นหอยตัวเล็กๆ โอ้ สีทองทองเนี่ย เขาจะเกาะอยู่อย่างเงี้ยจนกว่าเขาจะโตเนาะ นี่แหละค่ะ นี่ เขาจะเกาะอยู่อย่างนี้ นี่ จนกว่าเขาจะโต นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะไข่ก็ เพาะไปเรื่อยๆ ใส่ถุงเอาไว้เผื่อกันฝน ตัวนี้ก็กำลังเหรียญบาท กำลังเหรียญบาท อุ้ยมีเขียดด้วย มีกบมีเขียดด้วยเพราะว่าข้างๆบ้านเป็นฟาร์มกบ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ ตัวเล็กๆอยู่ เขาก็โตขึ้นเรื่อยๆเมื่อวานนี้มณีกานต์ก็ได้ มาหัก รากออกเนาะเพราะว่ารากเขายาวมากแล้วมณีกานต์ก็เอามาให้หอย นี่ไงคะ รากที่มณีกานต์หักออกเนาะดึงออกมา นี่ ก็เอามาให้หอยหอยเขาก็กินนะคะ นี่ค่ะ อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาไข่ นี่ค่ะ เขาไข่เดี๋ยวสายๆสักหน่อยค่อยมาเก็บ วันนี้ได้กี่รังเนาะ บางวันก็ได้5-6 รัง บางวันก็ได้2 รัง3 รังวันนี้ได้2 รังมั้งเมื่อกี้เห็น2 รังเอง โอ้นี่ไงอีกรังหนึ่งนี่ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะนี่อีกรังหนึ่งนี่ได้4 รัง นี่อีกรังหนึ่ง นี่ ได้สีรัง บางรังเขาก็จุ่มน้ำเนาะเพราะว่า เขาขึ้นมาไม่สูง ก็จะประมาณนี้ละค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเรา ไม่มีบ่อดิน ก็มีแต่ว่า มันยังไม่เข้าที่เข้าทางเนาะมณีการก็เพิ่งจะขุด มาตอนเดือนพฤษภานี่เองเนาะค่ะเนาะถ้าใครได้ติดตามคลิปของมณีการก็ จะได้เห็น รุ่นแรกเลยเนี่ย เดี๋ยวมณีการก็จะได้โละแล้วรุ่นแรก แล้วมันจะมีรุ่นที่มณีการเพาะ เอาไข่เขามาเพาะเนาะเดี๋ยวไปดูกัน นี่ค่ะ ที่เอาไข่เขามาเพาะ ไอตัวเมื่อกี้ ที่ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาแต่ตัวนี้มณีการเอามาเพาะเอง นี่ค่ะก็จะ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เริ่มไข่แล้วค่ะ ดูสิเขากิน จอกดอกกุหลาบ เขากินเหลืออย่างเงี้ย เนี่ยดูเขากินเนี่ย กินเก่งมากนี่ค่ะ คือรากที่มณีการเอามาใส่ไว้ให้ นี่ รากที่มณีการเด็ดแล้วก็เอามาใส่ไว้ให้เขาก็กิน อยู่ในนี้น่าจะเป็น ไม่ถึง100ค่ะนี่ค่ะเศษผักที่มณีการเอามาให้เมื่อเช้า เป็น ผักกาดขาวเนาะ ก็เอามาให้อันนั้นก็เป็นแครอท สีส้มๆเป็นแครอท อันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง นี่ อันนี้อีกรุ่นหนึ่ง นี่ค่ะอันนี้อีกรุ่นหนึ่ง อีกรุ่นหนึ่ง ก็จะปนกันอยู่ก็ ยังไม่ได้เอาเขาออกนี่ค่ะ เชอรี่สีทอง นี่ค่ะ จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง นี่ก็อีก กระชังหนึ่ง นี่ค่ะเป็นแพรเลยที่มณีการเด็ดเอาราก จอกดอกกุหลาบออกเนาะให้เขาแตกรากใหม่ คือมันเยอะ มันรกเกินมณีการก็เลยเด็ดออก นี่ค่ะก็จะให้เขาอันนี้ก็ต้นผงชูรสหรือต้นชายาค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะฟาร์มเล็กๆนี่ค่ะ ที่มณีการเอามา เอารากออกเนี่ยจะเหลืออยู่แค่นี้ จะประมาณเนี้ย จะเหลืออยู่แค่นี้ก็ดด <laughs> เพื่อให้เขาแตกรากใหม่เนาะ นี่ค่ะเขาก็แตกออกอย่างเงี้ยนี่ ก็แตกออกอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็เด็ดออก นี่ค่ะ เราก็เด็ดขยายพันธุ์ออกไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ นี่เขาแตกออก นี่เขาแตกออกอย่างเงี้ย นี่ก็เด็ดออก นี่อีกอันหนึ่ง เมื่อวานนี้ยังเล็กๆอยู่เลยวันนี้ก็โตละ ก็จะมีนิ้ว มาบังสักนิดหน่อย <laughs> ถ่ายทำเองอะไรเองนี่ค่ะ ไม่มีใครถือกล้องให้ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ เมื่อวานยังเล็กๆอยู่เลยวันเขาโตเร็วมากเลยนะนี่ มันมีการก็เด็ดออก ให้เขาขยายนี่ นู่นโยนไปไกลๆ นี่ค่ะจะประมาณนี้ อันนี้ไว้เลี้ยง มีปลาไหลมีอะไรด้วยอยู่ในนี้ เลี้ยงจอกดอกกุหลาบไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ก็จะถ้าเขาโตหน่อยก็จะขยับขยายเขาออกไปเอาไว้ให้เขาไข่เนาะ เมื่อวานก็ได้3รัง จะประมาณนี้ ค่ะมณีการก็พาเดินดูเรียบร้อยแล้วเนาะที่มณีการหัก เอารากจอกดอกกุหลาบ ออกเนาะเพราะว่ามัน คือเวลามันอยู่ในน้ำมันพองใหญ่มากแล้วเวลาน้ำมันน้อย ดอกมันก็จะตะแคงมันจะไม่ตั้งสวยเนาะมณีการก็เลยว่าพี่พรเขาก็ยังหักสูงมาให้เรา เราก็น่าจะหักได้เนาะก็เลยหักเลยแล้วก็เอาโยนให้ หอยเขาก็กินนะกินรากจอกดอกกุหลาบเนาะคือเขากินทั้งหมดเลย คือจอกดอกกุหลาบเนี่ยเป็นอาหารที่แบบว่า ดีที่สุดเลยอะ่ะคือมันไม่ทิ้งอะไรเลยอะ่ะคือเขากินหมดเลยทั้งใบทั้งรากทั้งอะไรหมดเลยที่มณีการให้ดูนั่นแหละ นี่ กระชังเอ้ยไม่ใช่กระชังกะละมังนี่เนาะก็จะเป็นที่อนุบาลไว้เนาะนี่ เขาจะอยู่ในรากนี้เนาะ นี่ค่ะ เห็นไหมตัวหอย เห็นไหมคะตัวหอยกระจิ๊ดลิดน่ะนะนั่นแหละมณีการก็อนุบาลไว้เนาะ นี่แหละค่ะ โอ้ ก็นี่แหละค่ะ เพาะง่ายเนี่ย เห็นไหม นี่ อันนี้กะละมังนี่ซื้อมาใหม่เนาะแล้วมณีการก็ขยายเอาไปทางนู้นตัวนี้ก็ ว่าถ้า ตลาดนัด ที่เขามา ในหมู่บ้านเนาะ นานๆเขาจะมาครั้งหนึ่งแล้วก็ได้แค่ครั้งละใบ มัน คือเราอยากได้หลายๆใบเนาะเพื่อที่จะได้มาเพาะแล้วเราก็จะได้พัก ให้เขาอยู่ คืออนุบาลให้เขาได้เดือนหนึ่งแล้วเราค่อยเอาไปลงกระชัง อย่างว่าเลยเนาะไม่ได้ไปตลาดใหญ่คือที่อำเภอเนาะ ที่อำเภอมันก็จะมีอยู่ แต่ว่ามัน ราคามันจะแพงหน่อย แต่ว่าถ้าเขา รับมาจากที่อื่นแล้วเขาเอามาขายในหมู่บ้านเนาะมันจะถูกหน่อย ก็อย่างว่าแล้วเนาะเราไม่ได้ออกไปตลาด ก็อยู่แต่บ้านเย็บแต่ผ้าอยู่บ้านเนาะเร่งงาน <laughs> นี่แหละค่ะ ชีวิตประจำวันตื่นเช้าขึ้นมาก็อย่างนี้แหละค่ะ วนๆเวียนๆอยู่กับ สวนครัวมั่ง หอยมั่ง เออสายสักหน่อยก็เย็บผ้า ทำอะไรทำนู่นทำนี่เสร็จก็เย็บผ้าเนาะหลังบ้านก็ว่าจะปลูก เออ ไอ้บวบ น้ำเต้าแล้วก็ ถั่วปีแต่ถั่วปีนี่ที่มณีการเอาพันธุ์เอาไว้เองเนาะ มันกรอบมันสีขาวเนาะไม่ใช่สีเขียวถั่วปีมณีการก็ว่าเออมันได้เวลาปลูกแล้ว พอสัก เดือน เกี่ยวข้าวเออ ประมาณ ตุลาพฤศจิกา ก็จะได้กินแล้วเนาะ เขาอร่อยนะตำอร่อยมากเลย เดี๋ยวมณีการก็จะไปปลูก อยู่หลังบ้านเนาะ เออคลิปนี้มณีการก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าค่อยพอกันไหม ว่ามณีการสิเอา สิพาพี่น้องไปเบิ่งอย่างนี้ <laughs> ไปเห็นอย่างนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะขอบคุณมากค่ะที่รับชมคลิปของมณีการนะคะ เดี๋ยวมณีการจะเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะคะ เป็นมณีกา ตอนนี้คือครัวมณีการอาหารบ้านๆเนาะ มณีการก็จะเปลี่ยนช่องแล้วค่ะ เปลี่ยนชื่อช่องว่ามณีการฟาร์มหอยเชอรี่สีทองเนาะเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่า ใน Facebook มณีการก็เป็นมณีการอย่างสนิทอยู่แล้ว ถ้าใครอยากไปตามใน Facebook ก็เป็น ติดตามไปได้นะคะ คือเป็นชื่อและนามสกุลของมณีการเองมณีการอย่างสนิทนะคะที่ใน Facebook เนาะ ส่วนใน TikTok ก็จะเป็น มณีการเหมือนกัน แต่ว่าก็จะเปลี่ยนชื่อเหมือนกัน แต่ว่าจะเปลี่ยนของ YouTube ก่อนเนาะ เพราะว่ามณีการทำเกี่ยวกับหอยเชอรี่สีทองเนาะมณีการก็จะเปลี่ยนช่องแล้วนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เพื่อนๆไม่เอาบางปูนก็จุยมือจุยมีพองเด้อ <laughs> พอบานสตางค์นังกีคลาเนาะ คอมเธอก็จองบานเด็กเนี่ยเนาะ <laughs> คนไหนฟังออกก็ ดีไปเนาะคนไหนฟังไม่ออกก็ไม่เป็นไรเนาะ ที่มณีการพูดนี่ก็คือแปลทั้งหมดแล้วแหละเออ ก็ ขอฝากช่องช่วยติดตามช่วย support ในช่องของมณีการด้วยนะคะ ฝากติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้ก็ ขอบ๊ายบายก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไปละ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า เนาะ แม่เอาบางปะโอน <laughs> โอ้ ชื่นเก๋